แล้วก็ยังมีเอ่อ ไข่มุกเลือดอีกหนึ่ง มีหินห้าสิบเลือดอีกสองเม็ด แต่บอกเลยแค่นี้ก็ถึกแล้ว อืมสวัสดีทุกคนนะครับ เออ part นี้ขอ relax นะครับที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับ หลังจากที่แข่ง กันมาในในระยะเวลา ห้า วันเต็มๆนะครับ ก็ขอชี้แจงก่อนนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ผม ยี่สิบสี่ ผมจะไม่อยู่นะครับ ไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับผม ซึ่งนั่นก็หมายถึง ผมจะไม่สามารถแข่งในรอบน็อกเอาท์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรอบชิงแชมป์ชิงแชมป์นะครับ อันดับ อ่า อันดับหนึ่ง สอง และสามนะครับ เท่าที่คิดไว้นะ ก็นั่นแหละครับ หนีมาเล่นเซิร์ฟเวียดนามดีกว่านะครับผม เซิร์ฟนี้นะครับ แจกของ <laughs> สุดยอดนะครับ เออ หลายคนถามลิงก์โหลด หลายคนถามเติมยังไง มันอธิบายยากนะ เดี๋ยวไว้ทำทีหลังนะครับ กะว่าจะทำตั้งนานแล้ว แต่ว่าขี้เกียจอยู่ดี นะ ตอนนี้ปวดฉี่ด้วยเนี่ย ไปฉี่ก่อนได้ไหมเนี่ย อืม ก็รอไปนะครับ ว่าเวลานี้คนเล่นน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่หมดครับ เซิร์ฟเก่าก็ ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ แต่มันก็มีนะครับ หกทีละ คงหาทีมอยู่อะครับ ก็นั่งรอไปอะครับ ทำไมมันนานจังพี่
ดีไหม กดใหม่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ต้องพี่จะเต็มแล้ว
อ่าหาย
โคตรนานอ่ะ เออชิบหายกูตั้งยาส้มพร้อมกันนี่หว่า โอเค ก็ไม่น่าทำไมยาส้มบอสมันไม่เด้ง ผมตั้ง ยาส้มอันเดียวกันครับ ตั้งสองอันอะอันเดียวกันอะมันจะกดให้ผมไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะเต็มหลอดเนี่ย มาเจอละเจอละเจอละ
เฮ้ยชิมหายละ
หึ
<laughs> ตั้งฮิวไว้ที่เก้าสิบ
โอ้โห โอ้โห
ชิบหายอืม
ทีมอย่างโหด
โต
โอ้พี่เบลเอ้ยไม่น่าเลยพี่ วันนี้ชนะเก้าครั้งรวดแล้วเนี่ย โอ้พี่ไอ้
อืมกินอยู่
อีกอีกกันหลุดอ๋อ
อ้าวนี่ก็หลุดอีกแล้ว ครับ โอ้โหแอด โอ้โหแอดมีกี่ทางเนี่ย โหยึดอย่างง่ายอ่ะ
อ่ะกินแล้วเหรอ ต้องตายครับ
อุตตา
โอ้โห
โอ้โหแอด โอ้โหแอดเก็บเราหมดเลยอ่ะ กลาง
อยู่อยู่
เหี้ยแอด
อืม
แหลกแล้วเนี่ย
คืออะไร
โอ้โหธนู แอดมาจากทางไหนมั่งวะเนี่ย
เหี้ย
<laughs>
ตายบาปมันเนี่ยหิว
ต่อหน้าต่อตา
ปัง
อ้าว
ปัง
อ้าวตายละครับ
User joined your channel.
โหพี่เบล
ปวดตาย
เมื่อกี้เหมือนใครตั้งฮิวเก้าสิบวะ
เล่นเซิร์ฟเวียดนามกันอยู่เหรอ
โอ้ยเหี้ย
ใช่ โอ้โหแต่ละคนปืนโอ้โหโคตรแรงอะกลาง
โอ้ยตาย
เอ้ากลางเฮ้ย
ดีแล้วดีแล้ว ฮิวเก้าสิบไม่สัตว์
กลางกลางกลาง
เอาให้กลาง
อยู่บินอยู่บินอยู่
ดีละ โอ้โหแอดโคตรเยอะผมต้องอ้อมแล้วเนี่ย
ไอ้ถามพากูนักแอสไอ้สัตว์เอ้ยหัวร้อนไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวระวัง กัน
เอื้อ
เหล็กเซิร์ฟเวียดนามหายากเนาะ
ง่าย
เหล็กอะ
ทุกอย่างง่ายหมดเลย
กูมีสามร้อยอันนั้นนะ
ผมมีแต่ของตกอะไม่มีเหล็กเหล็กมีห้าสิบอัน
โอ้ พี่แอดมันฆ่าผมอีกแล้ว กลางเฮ้ยกลาง
กล่องสายถ้าเราไม่
เดียวมึงดีดหนึ่งเหรอ
กล่องสายถ้าเราไม่ซื้อมันไม่มี
ผมก็ดีดหนึ่งพี่
โอ
เลยใช่ปะ
้
โอ้โอ้มันมีกี่โอ้โอ้โอ้ชีวิตโอ้
พี่ชม พี่ชม
เออตายฮะครับผม
กล่องสายถ้าเราไม่ซื้อมันไม่มีแจกเลยใช่ปะ
ตายละ
มันมีแจกครับ แต่ไม่รู้ว่ามาวันไหน
แต่นะ
ผมได้แต่กุญแจ
กลาง
กา
กลาง
แล้วดีแล้วดีแล้วเออ
<laughs> โอ้ย
เออ
แอดมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
มีเพื่อนได้ดัง
แล้วจิ๊กซอว์ซอมบี้ก็ไม่แจกแล้วใช่ไหม
อุ้ย
ไอ้สัสโอ้ย
โอ้โหอีกนิดเดียว
ไม่น่าเลย
แอดแม่งยิงอย่างแม่นอะ
ต้องการผมมาฉีดปวกแต่เสร็จแล้ว
ไปไม่ถึงไหนแม่งก็โดนฮิวก็แตกได้เยอะ
โอ้ โดนอีกแล้วเหรอ
ตาย
โอ้ยชีวิตเนาะอ๋อ
ไม่มีคนเข้ากลางเลยวะ ร้อนเกมมิ่งไอ้เหี้ย น่าเลยกูไม่น่าตั้งฮิวเลย
ยืนไว้ยืนไว้ยืนอยู่ยืนอยู่ ดีแล้ว
ลงไป ไปกำลังไป
ยืนหน่อย
ดีแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
จะตาย
มันไม่เข้ากันเลย
ตาย โอ้
โอ้ตาย
กา
กลางเอ้ยกลางกลางกลาง
อ่า บอกไปไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ทัน โอ้โห
โหด
บอกไปไม่ได้เลย
โดนอีกแล้ว
เหี้ย โหดเลย
ทั้งทีมอยู่เราสามคนนะ
เข้ากลางนะ คุณอ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
โอ้ แอนมันจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันอยู่นี่นี่หว่าด้านหลังมันจะตายแล้วนะ
โอ้โหโอ้โอ้ โอ้
โอเค
ไอ้เหี้ย
มันเล่น
แอดตาย
ฟักเกอร์
กู
<laughs> โอ้โอ้แหลกโอ้แหลกอะไรมาเนี่ย
แม่งไม่น่าแพ้ตานี้ก็ได้วะ
ยืนยืนยืน โอ้มันบินกลางมันรู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น่าตั้งฮิวมาเลย
ตายสไน อีกแล้ว sniper นี่อ่ะ <laughs> เจ็บเจ็บ
เฮ้ย ซูมพี่ว่าแพ้ตานี้ว่ะ
เฮ้ยชะตาเราไม่ได้กำหนดมาอย่างนั้นพี่
แอดน่ะ
โอ้
แอปมันโผล่มาจากไหนนักหนาวะ
โหลดดิ้งเคเคไปกลางปะ
ดีแล้วดีแล้วมาดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อย
ผมโดนฉีดปวกไล่เอาพิษมาฝาก
เอาเฮ้ย ไม่ต้องมาใกล้เลยซูม
โอ้ย I wanna heal before I ตายเออ ไอชิบ ยิงผมจัง กลาง
ดีแล้ว เลยนี่ไอ้มอนกำลังหนุน
โอ้ธนูผม ตุ้ม
โดนแอดหานี่อีกแล้ว
อืม กลาง
เฮ้ยขังว่ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เอาขึ้นไปนะ
ได้อยู่ได้อยู่ แอดอีกแล้ว
กลางไว้
ผมอยู่ผมอยู่ ดีแล้ว
กลาง
อืมตาย
โอ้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 โดนโอ้แหลกแหลกโอ้โหโอ้ my god โอ้ my fuck
กินว่ะ
เฮ้ยกลาง มันเริ่มยืนกลางกันเยอะเลย โอ้ยโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่พี่เบลมานี่พี่ หิวแล้ว
รวมแล้วผู้ชมส่งรายชื่อแล้วใช่ปะ
โอ้ ยังครับ ยังยัง
ตายเลยครับ แอดทำไมแม่น
แอดนี่โบกกูอ่ะเฮ้ย
ทนนะ
เริ่มหาเรื่องกูแล้ว
กลาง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  ไหนว่าแอดอะ
มีแถวบ้านเราไหมนะ มันโบกกู กูได้วูเฮ้ย
อีโม
ไหนวะ
โบโบ
เฮ้ยอีโมด้วย
โบ โบ
ไอ้ซูมเลือดมึงตายไปเถอะซูม
โบ
โอ้ย damage แสนเว้ย <laughs> มาเกรียนเวียดนามเว้ย
กลัวกลัวเอาฮิวออกอะ
<laughs>
ไปไม่ ไม่ถึงไหนแตกแล้ว
User left your channel.